เชิญครับ เดี๋ยวเพานั่งก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปหยิบน้ำมาให้
เอาไม่ต้องหรอกค่ะ รีบคุยธุระให้เสร็จดีกว่าเดี๋ยวกลับเช้าจะมีคนสงสัย
เพลานี่ระวังตัวดีเหลือเกินนะ นายชลัมพลคงสอนมาดีน่าดู ถึงรู้ว่าพี่เข้าไปในบริษัท ไม่ใช่แค่เรื่องงาน ไอ้คนบ้านนั้นมันไว้ใจไม่ได้ พี่ก็เลยต้องระวังตัว แล้วก็เก็บหลักฐานทุกอย่างไว้
ในนั้นคือ
เอกสารหลักฐานของคนที่จ้างวานพี่ อยู่ในนี้ทั้งหมด เพามาถึงเนี่ยเพราะต้องการนี่ใช่ไหมล่ะ พี่อาจจะให้เพาก็ได้นะ แต่ว่า เพาต้องทำตามที่พี่ขอ
พี่คินต้องการอะไรคะ
เดี๋ยวจะไปไหนล่ะเพา นี่เพามาที่นี่เองไม่ใช่เหรอ
เพรามาก็เพราะพี่คินบอกว่าเก็บหลักฐานเอาไว้ที่นี่ ไม่ใช่อย่างอื่น
ไปไหนเพาพี่ไม่ให้ไปนะ
ปล่อยนะพี่คินปล่อย
เพานี่ทำไมเพาถึงทำเหมือนรังเกียจพี่ เราเคยเป็นคนรักกันนะ ตั้งแต่เพาเปลี่ยนเป็นคุณนายน้อย เพาก็เปลี่ยนไป พี่ทนอึดอัดแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะ
ปล่อยพี่คิน ปล่อย พี่คิน เราเลิกกันไปแล้วนะเราไม่ได้เป็นอะไรกันอีก อย่าทำแบบนี้เลยนะไม่งั้นเราจะแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจนะ ถ้าคิดว่ารอดไปแจ้งความได้แล้วไม่อายก็ลองดู ก็ดี ทุกคนจะรู้ความจริงสักที
พี่คิน พี่คินไป
เผา เผา เผา
คุณพล
เรา นี่แล้วไป นี่ครับ
BUGABOO อินเตอร์